ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ
สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ
กล่าวมนต์คาถา
ผมมีข่าวด่วนนะครับ
รัฐ
แล้วก็เป็นข่าว ไม่ค่อยจะดีนะครับเกี่ยวกับ เว็บไซต์นะครับ YouTube นะครับของมหาวิทยาลัยประชาชน ตามที่ผมได้เรียนแจ้งพี่น้องไว้นะครับก่อนหน้านี้มาระยะหนึ่งว่า นะครับเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยประชาชนนั้นถูกนะครับ เข้าใจว่าน่าจะถูก ล็อกเป้านะครับเขาพยายามมาตลอดครับที่จะ ทำลายกระบวนการของพวกเรานะครับเริ่มต้นนี้พี่น้องคงสังเกตเห็นนะครับ การใช้โฆษณานั้นนะครับเขาสั่งปิดนะครับข้อหานั้นนะครับ ตอนที่มีน้องๆมาช่วยนะครับเขาก็แจ้งข้าวกล่าวหามาว่าเป็นการอัปโหลดวิดีโอซึ่งไม่เราไม่มีสิทธิ์จะอัปโหลดขึ้นนะซึ่งความจริงไม่ใช่เลยนะครับเราไม่เคยอัปโหลดของที่อื่นและผมระวังที่สุดตั้งแต่จะโดนปิดเมื่อปี 2014 นะครับ ช่วงที่เขารัฐประหารและผมอยู่ยุโรปนั้นปิดไปเลยนะแต่ผมไปขอคืนมาได้นะครับ ต้องไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เขาสูงสุดเลยแต่วันนี้มันเปลี่ยนมือเปลี่ยนขั้วแล้วก็ผู้ใหญ่คนนั้นก็ได้สั่งให้ผู้หญิงชื่อแอนเลวินนะครับมาช่วย แล้วพฤติกรรมของคุณแอนนั้นเปลี่ยนไปนะครับผมดูแล้วนะครับเห็นมาระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็เธอนั้นนะครับดูแลทางด้านเอเชียนะครับอยู่แถวประเทศจีนซะด้วยนะ เพราะอิทธิพลของเครือข่ายของเผด็จการนั้นนะครับเรามองข้ามไม่ได้เลยผมถึงพยายามนะครับบอกให้น้องๆว่าก็ต้องให้เขาหยุดเลยนะครับ แล้วก็การอัปโหลดต่างๆนั้นผมดูแลควบคุมทั้งหมดตั้งแต่นั้นแต่จากนั้นก็มีการพยายามที่จะใส่ร้ายป้ายสีนะครับ มันมีบล็อกซึ่งเกี่ยวโยงกับบัญชีนี้ด้วยเนี่ย นะครับก็ถูกกลั่นแกล้งหาว่านะครับผิด นโยบายของสถานีนู่นนั่นนี่บางทีรูปเนี่ยเป็นโปสเตอร์ของที่ภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนนั้นรายงานการเสียชีวิต 14 ตุลา 166 ตุลา 19 นะครับ ก็คงจะมีคนไปแจ้งหรือยังไงก็แล้วแต่ แต่มีการจับหูจับตาเป็นพิเศษแล้วก็บล็อกนั้นนะครับเคยขู่ว่า จะลบออกเนี่ยตั้งหลายครั้งต้องไปแก้ไขต้องปรับนู่นปรับนั่นปรับนี่ แต่ว่าหยุดเราไม่ได้เพราะว่าหลังจากที่บล็อกทางมหาวิทยาลัยประชาชนแล้วทำท่าจะไปไม่ไหวเนี่ยผมก็ไปสร้างนะครับสถานีซึ่งเขาอนุญาตให้สร้างได้ 4-5 สถานี ก็สร้างภายใต้เครือข่ายนี้นะครับมีมดแดงล้มช้างนะครับมีห้องสมุดมหาวิทยาลัยประชาชน แล้วก็มีภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชน แต่ปรากฏว่าวันนี้นะครับ เขาเนี่ยเล่นแผนใหญ่นะครับ เขาจะยึดสถานี แปลว่ายึดทั้งหมดเนี่ยโดยการอ้างว่านะครับสถานี บัญชี Account Google เนี่ย นะครับซึ่งเป็นบัญชีมหาวิทยาลัยประชาชนเนี่ย นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเฉพาะ YouTube เนี่ยเรามีพี่น้องติดตามนี่นะ ประมาณ 200,000 กว่าคนนะ แสนกว่าคน120,000 คนซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับขบวนการต่อสู้ทางการเมืองของพวกเรากว่าจะรวมตรงนี้ได้ แล้วก็มีวิดีโออยู่ 2,100 กว่าวิดีโอนะเข้าเป็น 2,200 แล้วมั้งตอนนี้ <coughs> นะครับ ถ้าเขาจัดการบัญชีนี้ได้ก็แปลว่า YouTube ของมหาวิทยาลัยประชาชนแล้วก็ YouTube อีก 4-5 อันนั้น จะต้องหายไปเลยทันที นะครับซึ่งเมื่อกี้นะครับอยากให้พี่น้องดูด้วยนะครับการข่มขู่ของเขานั้นนะครับมีอยู่หลายรูปแบบ <coughs> นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ นะครับ People for Revolution ก็มดแดงล้มช้างนั่นแหละนะครับ has been deleted ครับ ลบไปแล้วแล้วไม่ใช่อันเดียวที่ถูกลบนะครับมีอยู่หลายอัน <coughs> เราสู้นี่เหนื่อยนะพี่น้อง กว่าจะนะครับเป็นหลักเป็นฐานให้พี่น้องสามารถจะติดตามได้ แล้ววิดีโอ YouTube เราเนี่ยผลิตมาเป็นล้วนแต่รวบรวมความรู้ต่างๆเอาไว้เนี่ย 2,000 กว่านะใช้เวลา 4-5 ปีจัดการตรงนี้ แล้ววันนี้ถ้าเกิดเขานะครับดำเนินการเนี่ยตอนนี้เขาแขวนไว้แล้วแล้วก็ นะครับบางอย่างเขาได้ลบแล้วเนี่ยถ้าเขาลบนะครับสถานีมหาวิทยาลัยประชาชนเนี่ย <coughs> แปลว่า นะครับทรัพย์สินทาง สติปัญญาและก็ความรู้ทาง วิชาการกึ่งวิชาการแล้วก็ทางด้านการศึกษานั้นแล้วก็ด้านการเมืองและประชาธิปไตยนั้นจะถูกลบไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ขอแจ้งพี่น้องไว้ก่อนเลยว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะครับ YouTube มหาวิทยาลัยประชาชนกำลังจะถูกปิดพร้อมกับมดแดงล้มช้างแล้วก็สถานีอื่นอีก 4-5 สถานี นะครับแต่มีอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งนะเป็นบัญชีคนละอันกันนะครับซึ่งผมให้ นะครับญาติเนี่ยเป็นคนช่วยดูแลนะครับเป็นคน คุมให้นะครับก็ยกให้เขาไป แต่ว่านะครับผมก็ยังช่วยดูแลจัดการในการอัปโหลดต่างๆซึ่งก็คงจะต้องให้พี่น้องไปที่สถานีนี้นะครับ แล้วก็ไปกด Subscribe ด่วนนะครับพี่น้องที่เคยดูแลดูทางมหาวิทยาลัยประชาชนนะครับ ถ้าจะตามกันเนี่ยพี่น้องต้องรีบกดนะครับตามลิงก์ไปครับไปที่ http นะ tinyurl.com นะครับ /z ตัว z เนี่ยครับ zbuexvl นะครับ ตามอันนี้ไปแล้วก็ไปกด subscribe เอาไว้แต่พี่น้องต้องล็อกอินเข้าไปใน Gmail ก่อนนะครับหรือไม่ก็สร้างสถานี YouTube ไว้ก่อนก็จะเข้าไปถึงตรงนี้แล้วก็กด subscribe นะครับก็จะได้ติดตามเหมือนเดิมนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะกล้าทำกันนะครับ เราอุตส่าห์นะครับทำตามกรอบตามกติกามาตลอดระมัดระวังตลอดเพื่อจะได้รักษาฐานนี้ไว้ให้กับพี่น้องประชาชน แต่เผด็จการนะผมเชื่อว่ามันมีแผนลึกมากส่งคนเข้าไปฝังอยู่นั้นเพราะผมดูพฤติกรรมแล้วไม่ธรรมดาหรอกครับแล้วเรื่องของเรื่องอันตรายด้วยเพราะว่าเขาจะรู้ข้อมูลส่วนตัวอะไรของเราหมด นะครับ ซึ่งอันเนี้ยนะครับถ้า YouTube ละเมิดนะครับก็อาจจะต้องนะครับมีการ ถึงโรงถึงศาลกันก็ต้องเอา นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้คนที่มันตัดสินใจทำเนี่ย นะครับ ถ้ายังละเมิดสิทธิ์ของเราเราก็จะเอาให้ถึงที่สุดแล้วรีดไปให้ถึงที่สุดนะครับถ้ามันนะกระทำการ ผมเชื่อว่าเป็นคนไทยอยู่แล้วนะครับ กระทำการโดยล่วงละเมิดสิทธิหรือรับงานใครมา ก็จงรู้ไว้ว่าอนาคตกับ Google นะครับถ้าอยู่ Google อยู่ก็ต้องนะครับก็ต้องว่ากันในโรงในศาลนั่นแหละ แต่ผมเชื่อว่านะครับอนาคตคุณไม่เหลืออยู่แล้วนะครับใน Google ถ้าจะต้องถึงตรงไหนนะครับ จะต้องไปน็อกประตูบ้านของ CEO นะครับ คนใหม่คนเก่า นะครับไปอ้อนวอนคุกเข่าเพื่อจะบอกว่าขอนั่งคุยกับคุณก่อนแล้วผมจะได้เล่าให้เห็นถึงปรากฏการณ์ทางการเมืองซึ่งมีการละเมิดพี่น้องประชาชนเสียงอันเล็กน้อยของประชาชนเราที่ถูกกดตลอดนั้นนะครับ YouTube ได้เป็นความหวังของพี่น้องเรามาตลอดแล้ววันนี้ในเรื่องรายได้นะครับ ของพวกเรานะครับมหาวิทยาลัยประชาชนนั้นนะครับตอนนี้เป็นมดแดงล้มช้างผมดูแล้วก็มันก็ไม่ใช่มีรายได้อะไรมากมายนะครับคือไม่เป็นรายได้ที่อยู่กินได้แต่ว่าสถานีนะครับอย่างเช่น พี่น้องเราหลายท่านที่ชุมชนใหญ่นะครับเขา กระตือรือร้นกันมากขึ้นแล้ววันนี้ก็ไปรวมตัวกันก็ช่วยพี่น้องเราที่อยู่ต่างประเทศเขาทำมาหากินได้นะคือพออยู่ได้ละนะครับ คงไม่มีใครร่ำรวยจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังไงนะครับพี่น้องก็ไปตามให้กำลังใจกันทุกฝ่ายกันแล้วกันแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับ เรื่องนะครับกำลังใจแล้วก็เรื่องเงินเรื่องทองนั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับ สำคัญที่สุดคือแหล่งที่เราจะติดต่อประสานงานกันเนี่ย วันนี้ผมเชื่อว่าเผด็จการทหารมันได้รุกล่วงเข้าไป แล้วถ้า Google ไม่รู้สึกตัวตรงนี้และปล่อยให้การดำเนินงานมาลบความเห็นของพี่น้องเรา จะต้องถึงนะครับภูเขาลังกาก็จะต้องไปเพื่อตามหาความยุติธรรมแล้วจัดการกับไอ้คนที่เป็นตัวเรื่องนะครับแต่พี่น้องนะครับ ตามไปก่อนนะครับที่นะครับ ตรงนี้ครับสถานีของดร.เพียงดินรักไทยนะครับเข้าไปแล้วกด Subscribe แล้วก็เราไปเจอกันที่นู่น นะครับซึ่งทางแก้อย่างอื่นผมค่อยว่ากันแต่ว่าวันนี้นะครับต้องแจ้งพี่น้องตรงนี้ก่อนโอเคนะพี่น้องนะแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ